สวัสดีเจ้า น้องจื่อเด็กหญิงสุธิดาโสภากุล จื่อเล่นจื่อว่าน้องวุ้นเส้นเจ้า อายุ 12 ปี บัดเดี๋ยวนี้น้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีคุณเมืองเจ้า วันนี้น้องวุ้นเส้นดีใจขนาดเจ้า ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม และการแต่งกายของสาวเจ้าเหนือ รวมไปถึงการใช้สำนวนสุภาษิตไทยอย่างถูกต้องโดยเจ้า โดยวันนี้น้องวุ้นเส้นจะขอนำเสนอคำสุภาษิตไทยที่ว่า เด็ดบัวไม่ไว้ใย ซึ่งก็แปลว่า การเด็ดบัวให้ขาด โดยบ่ให้เหลือใยนั่นเองเจ้า ความหมายของคำสุภาษิตคำนี้ ก็ความหมายว่า การตัดความสัมพันธ์กันแบบเด็ดขาด จากคนที่เคยรู้จักหรือเคยสนิทกัน ก็จะสัมพันธ์กันชนิดที่ว่าบ่ต้องมาคืนดีกันแหม เปรียบเปยถึงการหักก้านดอกบัว เวลาหักก้านดอกบัว ก็มักจะมีเยื่อใยของดอกกับก้านเสมอ บ่ค่อยขาดจากกัน หากเด็ดก้านดอกบัวแล้ว จะบ่ให้เหลือใยไว้ ก็จะสื่อได้ว่าได้ตัดความสัมพันธ์กันแบบเด็ดขาดแล้วนั่นเองเจ้า วันนี้น้องวุ้นเส้นได้ทำหน้าที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม และการแต่งกายแบบท้องถิ่นอย่างสวยงามแล้ว ขอให้ท่านคณะกรรมการทุกท่าน และผู้ชมทุกท่านร่วมเป็นกำลังใจให้น้องวุ้นเส้นตัวเน้อเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ หมายเลข 15 เด็กหญิงสุทธิดาโสภากุล
ยินดีจัดนักเจ้า
น้องวุ้นเส้นนะครับนั่นมาในสุภาษิตเด็ดบัวไม่ไว้ใหญ่นะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับน้องๆผู้เข้าประกวดท่านใดนะคะที่มีอุปกรณ์มาในการแสดงความสามารถพิเศษ ขอเชิญพบพิธีกรนะคะด้านข้างเวทีนี้ก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข 16 ได้เลยนะครับ